สวัสดีนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของเอ่อตัวการทำผนังเอียง แล้วก็การเจาะ Opening บนผนังเอียงเหล่านั้นนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือ เรื่องของ ผนังเอียงตัวหนึ่งเราเรียกว่า slant นะครับ ก็คือผนัง เหมือนปกตินี่แหละ แทนที่มันจะตั้งฉากกับพื้นมันก็จะเอียงไปตาม slope ที่เรากำหนดกับอีกตัวที่สองเราเรียกว่า taper นะครับก็คือ ซ้ายขวา จริงๆมีแนวดิ่งแหละแต่ซ้ายขวานั้นมันมี slope ได้นะครับ มาเริ่มต้นกันที่ผนังเอียงก่อนแล้วกันนะครับ ผนังเอียงนั้นวิธีง่ายๆนะครับผมกลับไปที่แปลนนิดหนึ่งนะครับ ผมจะลบอันนี้ทิ้งไปก่อน นะฮะ เริ่มต้นด้วยการเขียนผนังนะครับ ผนังอะไรก็ได้นะครับผมจะลองเริ่มง่ายๆสักอันหนึ่งนะครับ แล้วเสร็จแล้วผมอาจจะเริ่มต้นด้วยการเขียนให้มันเอียงเลยก็ได้หรือจะเขียนเป็นแนวตรงก่อนแล้วไปปรับทีหลังก็แล้วแต่นะครับโดยที่ข้อมูลในการปรับแต่งมันจะอยู่ที่นี่นะครับที่เขียนว่า cross section definition เนี่ยนะครับ default ของ cross section เนี่ยปกติมันจะเป็น vertical นะครับ ทีนี้เวลาเราเริ่มต้นที่ vertical หมายความว่าเวลาเราเขียนไปก็เป็นผนังปกติเป็นผนังตรงที่เราคุ้นเคย นะครับ แต่เราสามารถจะเปลี่ยนผนังชนิดนี้ได้โดยที่เราเปลี่ยนจาก vertical เป็น slant หรือ taper ก็แล้วแต่นะครับ ผมจะลองเลือกเป็น slant ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องกำหนดองศานะครับผมขยับนิดนึงจะได้มองเห็นนะครับ angle from vertical คือจากแนวดิ่งเนี่ยมันจะเอียงไปกี่องศานะครับเราใส่ค่าบวกลบลงไปได้ผมจะลองใส่ค่าง่ายๆก่อนสักสิบองศาพอเป็นไอเดียนะครับ แล้วเสร็จแล้วผมก็จะเริ่มคลิกลงไปนะครับเวลาที่เราดูใน top view เนี่ยอาจจะดูยากนิดหน่อยนะครับแต่ว่าอันผนังมันเอียงละผมจะลองเขียนง่ายๆสักอันประมาณนี้นะครับคลิกลงไป หรืออาจจะเขียนต่อเนื่องไปก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคทีนี้พอเรากลับไปดูใน ทรี ดี สังเกตดูนะครับผนังก็จะเอียงไปเป็น slope ตามที่เราต้องการนะฮะ ถ้าผมจะลองเปลี่ยน slope ของผนังตัวนี้นิดหน่อยจากสิบเป็นสิบห้าลองดูนะครับ apply นะครับผนังก็จะเอียงไปตามที่เรากำหนด กระบวนการเขียนมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะเขียนผนังโค้งก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้ผมจะลบอันนี้ทิ้งไปนะครับผมเขียนผนัง ตรงปนโค้งก็ได้เริ่มต้นผมอาจจะเขียนผนังที่เป็น slant สิบองศานะครับคลิกลงไป หลังจากนั้นผมอยากจะเปลี่ยน เป็น slope ไปเป็นความโค้งนะครับประมาณนี้ให้มัน align กันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูใน ทรี ดี เราจะเห็นว่าผนังก็จะเอียงโค้งไปตามจุดที่เราต้องการ นะครับแต่ผมพบว่าการเขียนผนังถ้าเราเขียนไปแล้วในผนังเอียงนะครับเราพยายามจะเขียนเขียนต่อกันยกตัวอย่างเช่นอันนี้ผม delete ทิ้งไปนะครับ ผนังเอียงนี้เอียงไปแล้วแล้วผมต้องการเขียนต่อปัญหาก็คือว่า alignment จะอยู่ตรงไหนนะครับยกตัวอย่างเช่น ผมคลิกขวานะครับ แล้วก็ create similar สิ่งที่ต้องการคือผมจะสร้างผนัง slant เท่าเดิมนี่แหละ แต่ว่าปัญหาคือเราจะใช้ snap ที่ไหนนะครับ โดย default เนี่ยตอนนี้ปกติเราอาจจะอยู่ที่ wall center line อยู่ที่อะไรก็แล้วแต่ ผมอาจจะเลือกเป็น wall finish face ลองดูนะครับ แล้วผมก็มาเลือกที่นี่ แล้วคลิกไปนะครับ ถ้า marking เราดีพอเนี่ยมันก็จะต่อกันนะครับ แต่ถ้าพวกเราพบปัญหาว่าเราไปใช้ wall center line อะไรเนี่ย ผมพบว่าเขียนยากมากนะครับเพราะวิธีการที่เราเจอกรณีอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะแก้ปัญหาด้วยการเขียนผนังให้มันตรงซะก่อน ผมจะลองยกตัวอย่างง่ายๆ สมมตินี้นะครับ ผม delete นี้ทิ้งไปก่อน ผมเปลี่ยนผนังตัวนี้ให้กลายเป็น vertical ไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมอาจจะบอกว่าผนังอันนี้ผมเป็น wall center line เพื่อเห็นไอเดียนะครับ แล้วผมก็เขียนอีกอันหนึ่งเป็นผนังตรงเหมือนกันนะครับ เขียนไป แน่นอนผนังมันชนกันพอดีอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกนะครับ แล้วเปลี่ยนจาก vertical เป็น slant ใส่องศาไป apply นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายในการบริหารจัดการผนังที่มันเอียงนะครับ ในกรณีที่มีการต่อเนื่องครับ อีกกรณีนำมาดูผนังที่เป็น taper นะครับ ผมจะลบอันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำแบบเดียวกันผนังนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะเลือกผนังที่เป็นเปลี่ยนจาก vertical ให้กลายเป็น taper นะครับ ทีนี้พอเราเปลี่ยนเป็น taper เสร็จก็จะมีว่าเรา enable angle ไหม ถ้าเราติ๊กลงไป หมายความว่าเราสามารถที่จะโดย default เนี่ยมันอยู่ที่ศูนย์องศาขึ้นไปตรงๆ แต่การที่เราทำ taper ได้เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นผมเข้าไปดูที่ structure มันนิดนึงนะครับ ไอ้ structure ของผนังอันนี้ต้องเช็คให้แน่ใจว่า layer ไหนบ้างที่มันจะ variable นะครับ ถ้ามันไม่ถูกติ๊กไว้เนี่ยโอเคนะครับ โอเคอีกที ผนังอันเนี้ยผมพยายามจะทำเป็น taper เนี่ยเขาก็จะบอกว่าใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มี layer ไหนเลยของผนังชนิดนี้ที่ปรับความหนาได้นะครับงั้นผมจะลองใหม่นะครับ edit แล้วผมจะเอา layer ตรงกลางที่เป็น finishing เอ่อเป็น core structure ตัวนี้ให้มันมี variable นะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็โอเคอีกที ตอนนี้ผมสามารถจะเลือกเป็น taper ได้แล้วนะครับ สมมติว่าผมตั้งสักข้างละ ห้า องศาเหมือนกันนะครับ ห้า องศาสองข้างเป็น taper นะครับสัก สิบ แล้วกัน พวกเราจะได้มองเห็นง่ายๆไปนะครับ เสร็จแล้วผมจะลองเขียนดูนะฮะโอเค ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วผมก็เขียนต่อเนื่องเหมือนกันนะเขียนต่อก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ผนังที่เราทำเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ต่อเนื่องกันเป็นเป็น taper แต่ก็อาการเดียวกันนะครับ อย่างที่ผมบอก แล้วเราต้องการเขียนต่อ ผมอาจจะ create similar ก็ได้ แต่ปัญหาคือตอนที่เราพยายามจะคลิกเนี่ย ในกรณีของ taper ส่วนใหญ่ ถ้ามันเป็น mid point แล้ว slope ทั้งซ้ายและขวามันเท่ากันนะครับ จะไม่ค่อยมีปัญหา อย่างเช่นกรณีนี้เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น mid point มันจะง่าย ผมจะลองทำให้ดูว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดกรณีไม่เท่ากันนะอันนึงเป็น สิบ อันนึงเป็น ห้า แล้วกันผมยกตัวอย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้ slope ผมไม่เท่ากันนะครับ ถ้าดูใน ทรี ดี slope ผมไม่เท่ากัน แล้วผมอยากจะเขียนต่อนะครับ บางครั้งเราจะพบว่ามันอาจจะเกิดปัญหาได้ เช่น กรณีมันจะเห็นว่ามันมี alignment อยู่ สอง อัน คืออันที่เป็น center ที่ที่ ห้า องศากับ สิบ องศาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าจะใช้จุดไหนในการ mark ผมจะลองทำให้ดูนะว่าผม snap ไปที่นี่ใช่ไหมครับ จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วอ่ะขออภัย แล้วก็ create similar ดีกว่านะครับ เสร็จแล้วผมพยายามจะเลื่อนตรงนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ตรงไหนนะ สมมติเป็นอันบนแล้วกันคลิกไปปรากฏว่ามันเป็นอย่างนี้ไม่ตรงแล้วอ่ามาเลือกอันล่าง นี้ผม snap อันล่างไม่ได้เห็นไหมฮะถ้าเราพยายามจะ tap tap ไม่ได้เห็นไหมฮะ วิธีการเดิมนะครับ ผมคลิกที่นี่แล้วก็เปลี่ยนมันเป็น vertical ไปก่อนนะครับ แล้วก็เขียนผนังอีกตัวหนึ่งต่อไปนะครับ Wall นะ ตัวเดิมนี่แหละ ผมจะ create similar ดีกว่าง่ายดีนะครับ เสร็จแล้วผมก็คลิกมาที่นี่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมต่อกันเรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็เลือกทั้งหมดใช่ไหมครับ แล้วผมก็เปลี่ยนเป็น taper แล้วก็ใส่ angle ไป แล้วผมบอกอันนึงสิบ อันนึงห้าก็ได้นะ ไม่เท่ากันก็ได้นะครับ นี้พอเราดูใน ทรี ดี นะครับ มันก็จะเกิดความเรียบร้อยของข้อต่อนะครับแต่ในแปลนผมพบว่ามันมีปัญหานิดหน่อยนะครับสำหรับกรณีที่เรามี finishing ฉาบแบบนี้นะครับ มันมีข้อต่อซึ่งดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็น slope เท่ากันของ taper ไม่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับข้อจำกัดอีกอันหนึ่งที่เราพบนะครับ ก็คือว่าในกรณีที่ผนังนั้นเรามีบัวหรือมีการเซาะร่อง ผมจะลองเปลี่ยนดูนิดหนึ่งนะครับ เช่นอันนี้นะฮะผมจะเปลี่ยนชนิดของผนังอันนี้ให้กลายเป็นผนังที่ผมทำไว้ แต่นี่จะสังเกตเห็นว่าพอเราเลือกผนังพวกนี้มันไม่มีผนังให้เลือกนะครับ เหตุผลที่มันไม่มีเลือกเพราะว่าผนังที่ผมมีอยู่เนี่ยไม่มีผนังอื่นที่มันมี variable ความหนาได้ แต่ผมจะลองเปลี่ยนนิดหน่อย ผมจะ escape ไปก่อนนะครับ ผมไปที่ Wall แล้วตัวผนังที่ผมทำไว้เป็นอันนี้ผมเป็นผนังซึ่งมีเซาะร่องกับมีบัวนะครับ ผมจะ edit type นิดหน่อย แล้วผมทำให้มันมีตรงกลางเนี่ยมันมี variable นะครับ แล้วก็โอเค โอเคอีกที คราวนี้แสดงว่าผมมีอีกชนิดหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เอาใหม่ ผมเลือกตัวนี้นะครับ แล้วผมพยายามจะเปลี่ยน สังเกตดูนะครับ ผมมีผนังชนิดนี้มาแล้ว เพราะว่าผนังชนิดนี้มันมันปล่อยให้มันมี variable ในความหนาได้ ก็เลยขึ้นมาอยู่ใน list ได้ นั้นผมจะลองคลิกดู สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเจอปัญหาแบบนี้ครับ ข้อต่อของบัวเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ เวลาเราเจอไม่ว่าจะเป็น slant ไม่ว่าจะเป็น taper ปัญหาเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งวิธีนี้เวลาเราเจอปัญหาวิธีนี้บางครั้งเราต้องแก้ปัญหาโดยการเอาพวก model in place เข้ามาช่วยสร้างโมเดลแล้วเราวิ่งบัวหรือวิ่งตัวเซาะร่องนี้เองนะครับ แต่ว่ามันใช้บน Family ของผนังไม่ได้ อันนี้คือข้อจำกัดที่พบนะครับ ถ้าผมจะทำช่องเปิดในผนัง การทำช่องเปิดในผนังเนี่ยมันจะมี สอง วิธีนะครับวิธีหนึ่งก็คือใช้สิ่งที่เราเรียกว่า Wall Opening นะครับ Wall Opening เนี่ยก็คือ Family ตัวหนึ่งที่ใช้ในการเจาะ void ลงไปบนผนังนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือการใช้สิ่งที่เรียกว่า Wall profile นะครับ อันนี้ก็จะทำงานได้ยากกว่าหน่อยหนึ่งเริ่มมาดูก่อนแล้วกันว่าเราเริ่มต้นวิธีแรกคือทำ Wall Opening นะครับเราก็เริ่มต้นเราก็ไปในเมนูแท็บ Architecture นะครับ ถ้าดูทางขวาเนี่ยเราจะมีรายการตัวนี้นะครับคือ Wall Opening หรือแม้กระทั่งถ้าเราคลิกที่ผนังก็จะมีรายการ Wall Opening อยู่นะครับ อันเดียวกันนะครับอพอเราเลือก Wall Opening อยู่ สิ่งแรกที่เราทำถ้าเป็นเลือกเครื่องมือก่อนที่เราเลือกผนังนะครับ เราต้องเลื่อนเมาส์ไปคลิกบนผนังที่เราต้องการทำ Opening ก่อนนะครับในที่นี้สมมติผมจะทำบนผนัง slant ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็คลิกลงไป เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เราคลิกวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคลิกลากเราจะได้รูปสี่เหลี่ยมเป็นช่องเปิดนะครับ แล้วพอเราปล่อยเมาส์ปุ๊บมันจะเจาะช่องลงไปนะครับเราคลิกลากไปได้เรื่อยๆนะฮะนี่การเจาะช่องที่เราเรียกว่าใช้ Wall Opening บน taper ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ผมทำแบบเดียวกัน ผมเลือก Wall Opening ผมคลิกไปที่ผนัง สังเกตดูนะครับ สมมติว่าผนังตัวนี้ เราจะสังเกตเห็นมี Wall Opening แล้วเราก็คลิกลากลงไปนะครับ ผมก็ได้ช่องเปิดใน taper เหมือนกันนะครับ อันนี้แบบที่เราเรียกว่าใช้ Wall Opening นะครับ ข้อจำกัดของ Wall Opening คือทำได้แค่สี่เหลี่ยมนะครับทำได้แค่สี่เหลี่ยม แต่สังเกตดูนิดหนึ่งการจัดการมันจะง่าย เช่นผมคลิกที่ผนังตัวนี้ ผมสามารถจะขยับมันนะครับ ผมสามารถจะปรับ dimension มันได้นะครับ ง่ายมากใน การทำ wall opening นะครับ แต่ข้อจำกัดคือมันทำได้แค่สี่เหลี่ยมนะฮะ แต่ในวิธีที่สองล่ะนะครับ วิธีที่สอง ผมจะลองอย่างนี้นะครับ ผมจะลอง ลบพวกนี้ไป มันเป็น Object อิสระนะครับ ลบทิ้งได้นะครับ อีกวิธีเราเรียกว่า edit profile นะครับ edit profile เนี่ย ถ้าเราคลิกดูตรงนี้ เราจะสังเกตเห็นว่ามันมีรายการชื่อว่า edit profile นะครับ ผนังตรง vertical กับผนังที่เป็น slant เนี่ย เรา edit profile ได้ แต่ถ้าผมลองคลิกผนังที่เป็น taper ดู สังเกตดูนะครับ มัน edit profile มันทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา edit profile ทำไม่ได้ปุ๊บเนี่ยจะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องเราต้องไปใช้ wall opening จัดการนะครับ นี่มาดูกรณีนี้ผมจะลอง edit อันนี้ง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ สมมุติว่า ผมเริ่มต้นในการ edit profile เราจะได้เส้นสีชมพูนะครับ จริงๆ แล้วผนังแนวตรงก็ได้เส้นสีชมพูแบบนี้เหมือนกันนะครับ สมมติผมอยากจะทำ void เป็นรูปร่างอื่น เช่น ยกตัวอย่างเช่น ผมจะวาด หลักการมันเหมือนทำ floor boundary เลยนะครับ ก็คือถ้ามันมี loop ซ้อน loop อย่างเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเรา finish ไป มันจะได้ void รูปร่างนี้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่น finish ไปนะฮะ ผนังเอียงก็ทำได้นะครับ ผนังเอียงแบบนี้ทำได้ แต่ผนังที่เป็น taper ทำไม่ได้นะครับ นี่คือการเจาะ void ธรรมดา กรณีที่เราจะทำประตูหน้าต่างวางลงไป บนผนังเอียงหรือ ผนังที่เป็น taper ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ผมกลับไปที่แปลนดีกว่านะครับ สมมติว่าผมเอา ประตูไปใส่ในนี้นะครับ แล้วคลิกลงไป นะฮะ ผมเอาประตูมาใส่ตรงนี้แล้วคลิกลงไปนะครับ ถ้าเรามาดูใน ทรี ดี เห็นว่าเราสามารถจะเอาประตูนั้นไปใส่ นะครับ กรณีที่เป็น taper อาจจะดูปกติดี แต่กรณีที่มันเป็น slant wall อย่างเงี้ยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ถ้าเราคลิกที่ประตูที่เราจับวางลงไปเนี่ย มันจะมี orientation อยู่นะครับ ซึ่ง default มันจะเป็น vertical แน่นอนประตูมันควรจะเป็นแนวดิ่งถูกไหมครับ แต่เวลาเราเจอผนังเอียงแบบเนี้ยแน่นอนเราก็อาจจะต้องแยกประตูให้มันเป็น ตัว slant แทนนะครับ ซึ่งมันเอียงไปตาม slope อันนั้นเนี่ยทีนี้ข้อจำกัด ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดเราไปเจอผนัง slant นี่แหละ แต่มันผนังมันเอียง ผมจะลองทำให้ดูนะฮะ ผมจะลบอันนี้ทิ้งไป เสร็จแล้วผมเลือกอันนี้นะครับ แล้วผม create similar ดู แล้วผมจะลองเขียนผนังเอียงขึ้นมา ผนังโค้งขึ้นมาสักอัน โอเคนะครับ ผมมีผนังโค้งอย่างนี้ ถ้าผมคลิกลงไป จะสังเกตเห็นว่า edit profile ไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าผนังที่จะ edit profile ได้มันต้องเป็นผนังที่อยู่ใน plane เดียวกันนะครับ กรณีนี้เราจะเจาะช่องเราทำไง ประตูหน้าต่างวางได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่กรณีนี้ถ้าเราเจาะช่อง edit profile ใช้ไม่ได้แล้ว เราก็จะต้องไปใช้ wall opening ธรรมดานะครับ wall opening เนี่ยจะสามารถเจาะบนผนังโค้งได้ สังเกตดูนะครับ เช่นผมติด snap ไปนิดหน่อยออกไป เห็นไหมครับ ทีนี้มาดูข้อจำกัดของเครื่องมือนะครับ สรุปนิดหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเทียบระหว่าง Wall Opening กับ Edit Profile นะครับ Wall Opening นั้นเจาะลงไปบนผนังอะไรก็ได้นะครับ ผนังตรง ผนังเอียง ผนัง taper ได้หมด ผนังโค้งได้หมดนะครับ แต่ข้อจำกัดคือทำได้แค่รูปสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนกรณีของ Edit Profile นั้นเนี่ยทำรูปทรงอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องทำบนผนังเอียงหรือตรงนะครับได้แต่ taper ไม่ได้นะครับ แต่รูปทรงอะไรก็ได้นะครับผนังใน Edit Profile ถ้าผนังโค้งก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผนังโค้งนั้นเราก็ต้องใช้ Wall Opening อย่างเดียวนะครับเอาละครับ อันนั้นก็คือเรื่องของผนังเอียงแล้วก็การเจาะช่องลงบนผนังเหล่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ